สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่ติดตาม มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปของ มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ วันนี้มาทักทาย มาพูดมาคุยกัน พามาดูเก็บฟักทองค่ะ ที่เมืองไทยเขาเรียกฟักทองอะไรไม่รู้นะคะ ที่นี่เขาเรียก butternut นะคะ Butternut พอผ่าออกมาก็จะเป็นเหมือนฟักทองนะคะ อันนี้ มายเลิฟ เจ เจ เอาออกมาแล้วค่ะ เอาออกมาจากขั้วมันแล้วเนาะนะคะ ก็ปลูกไว้ตามสวนเรานี่แหละค่ะ สวนอันนี้ปลูกให้มันขึ้นตามต้นไม้ค่ะ เพราะว่าบวบมันชอบเลื้อยใช่ไหมคะ มายเลิฟ เจ เจ ก็มาปลูกไว้ตรงไอ้ข้างๆต้นไม้เพื่อให้มันเลื้อยขึ้นต้นไม้ แล้วเราก็จะได้ลูกมันใหญ่อย่างนี้ค่ะเพราะมันอยู่บนต้นไม้นะคะ เราก็ได้ลูกแบบ ตามที่เราอยากจะได้นะคะ ถ้าปลูกบวบเอ้ยปลูกฟักทองนี่ค่ะ ต้องให้มันอยู่ตามต้นไม้ มันเลื้อยขึ้นต้นไม้ที่เราปลูกข้างๆที่เราปลูก มันก็จะได้ลูกใหญ่อย่างนี้แหละค่ะนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ อุ๊ยสุดยอดค่ะ ได้ลูกใหญ่สะใจมากค่ะ อันนี้มันจะมีน้ำหน่อยนะคะ เพราะว่ามันเป็นหน้าหนาวฤดูหนาวตอนกลางคืนมันจะมี เออเขาเรียกอะไร น้ำค้างนะคะ น้ำค้างเนาะคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ ชอบกดไลค์ นะคะ กดไลค์กดถูกใจนะคะ ติดตาม มายเลิฟ เจ เจ ด้วยนะคะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ